ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ด้วยนะครับ อยู่กับผม Big ตื่นแล้ว และอยู่ในช่องที่ชื่อว่าแชร์สิ่งที่รู้แชร์สิ่งที่เข้าใจ เนื้อหาในคลิปต่อไปนี้ผมจะเล่าเรื่องความแคล้วคลาดและรอดพ้นจากอันตรายได้ เกิดจากดวงดีหรือยังไม่ถึงฆาตหรือเปล่า เนื้อหาในคลิปนี้ผมเอามาวิเคราะห์และเรียบเรียงความรู้จากการได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า อารียาเมตตายาจากเล่มที่2จากบทต้นๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วไม่ได้รับรู้จากประสบการณ์การสัมผัสเบื้องหลังทางพลังงานในลักษณะนี้แต่อย่างใด แต่ผมเองก็เคยประสบกับปัญหาในการใช้ชีวิตแบบประมาทแต่ก็แคล้วคลาดฟาดเคราะห์และพ้นขีดจากอันตรายจากสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของตัวเองได้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าคนอื่นๆก็เจอสถานการณ์ที่ตัวเองเกือบขิดแต่ก็แคล้วคลาดรอดพ้นจากสถานการณ์ที่อันตรายมาได้เช่นกันเสมอ วันนี้จะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันว่า เหตุใดเราถึงรอดจากสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตและรอดพ้นมาได้อยู่เสมอ พวกคุณหลายคนอาจจะเชื่อหรือไม่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว หรือที่พวกเราเรียกกันว่าเทวดา นางฟ้าประจำตัว หรือผู้นำทางจิตวิญญาณช่วยเหลือเราไว้ แต่คนส่วนมากอาจมองข้ามสิ่งนี้ไป แต่ขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้เหมารวมทุกคนแต่อย่างใด แต่ผมมองตามความจริงที่ผมรับรู้ได้ว่า คนส่วนมากนั้นไม่ได้สนใจในเรื่องทางพลังงานลี้ลับแต่อย่างใดมากไปสักเท่าไหร่ แต่คนส่วนมากจะให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและมันสัมผัสได้เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่อย่างใด แต่ถ้าเราสละเวลาสักนิดเพื่อมารับรู้เข้าใจในเรื่องทางพลังงาน อาจจะทำให้ผู้ชมอย่างพวกคุณนั้นต้องอ๋อเลยก็ว่าได้ บางคนที่รอดจากสถานการณ์ที่อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ หลายคนคงคิดว่าดวงเราดี เราโชคดีที่สุด แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป แต่ถ้าบอกกับตัวเองว่าคงยังไม่ถึงฆาตของเรา อันนี้ใช่ซะมากกว่า เพราะการที่เราได้มามีชีวิตบนโลกใบนี้ เราไม่ได้มาแค่ต้องมาขิดหรือมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุโดยที่เรายังไม่ได้ทำภารกิจหรือเรียนรู้ประสบการณ์อะไรเลย นี่จึงเป็นสาเหตุที่เราฟาดเคราะห์และรอดอยู่บ่อยครั้ง เพราะจริงๆแล้ว พวกเราได้รับการช่วยเหลือจากเบื้องหลังพลังงาน ที่เข้ามาแทรกแซงในยามวิกฤตหรือในช่วงเวลาที่ไม่ปกติของเรา เพื่อให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อในไทม์ไลน์นี้ เพื่อให้เรานั้นได้สำเร็จภารกิจตามที่เราวางไว้เท่านั้น แต่ถ้าเขาไม่ช่วยเราไว้เลย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเสียโอกาสของการทำภารกิจของเรานั้น หรือที่เรียกกันว่า Mission Fail เบื้องหลังทางพลังงานที่ช่วยเราไว้ พวกเขาเหล่านั้นคือใครกัน เขาคนนั้นอาจเป็นคนรักของคนในครอบครัวที่จากไปและได้มาทำภารกิจปกป้องตัวเราเองโดยเฉพาะ หรืออาจเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรืออาจจะเป็นตัวตนเราอีกตัวตนที่อยู่ในมิติหรือดาวดวงอื่น ที่มีกายโปร่งแสง หรือมีกายเนื้อ หรือจะมาแค่ดวงจิตที่มาทำภารกิจในโลกชั่วคราวที่เราเรียกกันว่า มนุษย์ต่างดาวหรือ บีอิ้ง ที่ชาวตื่นรู้เขาเรียกกัน เขาก็มาช่วยเราไว้เหมือนกัน และอาจเป็นรูปธรรมชั้นสูงที่เขามาประจำการมาดูแลพลังงานในโลกโดยเฉพาะและโดยตรง แต่ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของใครคนหนึ่ง แต่เขาก็ช่วยเหลือแค่เฉพาะคนที่ถูกเลือกไว้เท่านั้น คนที่เขาเลือกไว้ พวกเขาเหล่านั้นก่อนจะมาเกิดบนโลก พวกเขาอาจเคยเป็นคนรัก หรือเป็นครอบครัวจิตวิญญาณของเขาก็เป็นได้ รูปธรรมชั้นสูงซึ่งหลายคนอาจเรียกว่าเทพองค์นั้นองค์นี้ หรือชาวตื่นรู้จะเรียกกันว่า บีอิ้ง หรือ Archangel เขาจะช่วยให้คนที่ถูกเลือกได้มีชีวิตทำภารกิจและเรียนรู้บนโลกใบนี้จนสำเร็จเช่นกัน นี่อาจเป็นสาเหตุที่พวกเราทุกคนนั้นแคล้วคลาดจากสถานการณ์ที่อันตรายมาได้ แต่บางสิ่งที่เบื้องหลังพลังงานที่คอยช่วยเหลือเราจะไม่แทรกแซงตัวเราเลยก็คือ การดำรงชีวิต การเลือก การตัดสินใจ แต่เขาจะไกด์ไลน์ผ่านความรู้สึก หรือส่งข้อความผ่านตัวเลขเบิ้ล หรือในความฝันนั้นๆ แต่ไม่ใช่การบังคับเราแต่อย่างใด แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกของเราเองนั้นว่า จะเลือกตามความรู้สึกหรือความฝันนั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง การที่เขาไม่แทรกแซงชีวิตของเรานั้น ก็เพราะดวงจิตของแต่ละคนที่ลงมายังโลกนั้น คือมาสร้างสรรค์ในความสามารถของตัวเอง ก็คือที่เราเรียกกันว่า Free Will หรือเจตจำนงเสรี เราจะใช้ชีวิตแบบไหนมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง แต่เบื้องหลังพลังงานของพวกเรานั้น จะ guideline ในเส้นทางที่ดีและถูกต้องตามสิ่งที่เขา guideline ไว้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกได้หรือเปล่าประมาณนี้ กลับมาต่อเหมือนเดิม วิธีที่เบื้องหลังทางพลังงานช่วยเราไว้ เขาช่วยในลักษณะแบบไหน ถ้ายกตัวอย่างขึ้นมา ถ้าเป็นกรณีที่เรานั้นไม่ได้เช็คสภาพรถจักรยานยนต์ ก่อนออกเดินทางไปทำธุระหรือเดินทางไปที่ไหนก็ตาม แล้วจากนั้น ในช่วงที่เรากำลังเร่งความเร็วอยู่กลางถนนอยู่ เร็วแบบปกติ จู่ๆโซ่จักรยานยนต์ก็ตกออกจากสเตอร์ล้อหลังแล้ว โซ่มันก็หลุดเข้าไปขัดกับสเตอร์ล้อหลังจนล้อนั้นไม่สามารถที่จะหมุนได้ แล้วตัวรถมันก็เลยสไลด์ล้ม กลางถนน แต่ในกรณีแบบนี้ผมจะยกตัวอย่างว่ารถมันจะสไลด์ล้มไป ทางขวาของถนน แล้วตัวคนขับก็จะตกจากรถ แล้วก็ล้มไปทางขวาของถนน เพราะจังหวะนั้นแหละ ที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิต ก็เพราะมีรถใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถ6ล้อ10ล้อขึ้นไปอะไรประมาณนี้ที่ขับตามหลังมา อาจจะไม่สามารถเบรกรถอย่างกระทันหันได้ จนชนเราได้ในที่สุด ซึ่งมันก็เสี่ยงอันตรายมากเช่นกัน แต่พอกลับกัน ถ้าในลักษณะรถล้มแบบนี้ แต่รถจักรยานยนต์กลับสไลด์ล้ม ให้ตัวเรานั้นตกจากรถไปทางซ้ายของถนน จนตัวเรานั้นตกกลิ้งลงไปข้างทางในที่สุด เพราะเรา จะได้ไม่ถูกรถชนจากรถที่ขับตามหลังเราไง ในเมื่อพลังงานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเขารับรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราถึงขั้น เสียชีวิต เขานั้นก็จะใช้ความสามารถในการยืดหรือหดเวลาของโลก ให้มันสโลว์ช้าลง เพื่อจะวิ่งเข้าไปผลักตัวเราในจังหวะที่โซ่มันขัดกับสเตอร์ล้อรถ ก่อนมันจะสะบัดล้ม เพื่อที่จะให้ ตัวเรานั้นได้ล้มลงไปทางไหล่ทาง หรือทางซ้ายให้กลิ้งตกลงไปข้างทางได้ ในสภาวะที่เขายืดเวลาโลกของเรา ซึ่งจริงๆตัวพวกเราเองที่อยู่ในกายภาพนั้นจะไม่มีความรู้สึกว่าเวลามันช้าในตัวเราแต่อย่างใดเลย ตัวเราเองจะไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกแช่แข็งเวลาแต่อย่างใด มันก็เหมือนเวลาในโลกมันก็วิ่งเคลื่อนไหวได้แบบตามปกติ แต่ในเบื้องหลังทางพลังงานแล้ว มันไม่มีกรอบเวลามาจำกัด มีแต่ปัจจุบันเท่านั้น ถ้าเราสามารถมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเข้ามาช่วยเรา เราอาจจะมองเห็นเขานั้นสามารถวับและก็หายตัว หรือ วิ่งไวเหมือนอย่างกับ The Flash ได้ เหมือนหนังการ์ตูนหนังไซไฟอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเขาอาจไม่ได้วาร์ปหรือไม่ได้หายตัวไม่ได้วิ่งเร็วแต่อย่างใด แต่เขาแค่ยืดเวลาโลกให้มันช้าลง แล้วเขาก็วิ่งตามธรรมดาเข้ามาช่วยเราแบบปกตินี่แหละ แต่พอเขาช่วยเราได้สำเร็จ เขาก็หดเวลากลับมาวิ่งแบบปกติได้เช่นเดิม นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราถูกสับเปลี่ยนไทม์ไลน์เพื่อไม่ให้เรานั้นได้เสียชีวิตจากโลกไปก่อนที่ภารกิจหรือการเรียนรู้ของเรายังไม่สำเร็จเลย โดยสรุปแล้ว การที่เราได้รับการช่วยเหลือให้เรานั้นได้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆได้ สิ่งที่เราควรจะตอบแทนแก่พวกเขานั้นก็คือ การที่เรานั้นใช้ชีวิตแต่ละวันนั้นจะต้องมีสติและไม่ประมาทในการดำรงชีวิตของเรา หมั่นดูแลร่างกายและรักตัวเองให้มากๆ และทบทวนความคิดทุกครั้งก่อนลงมือทำเสมอ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์ของผมเองจากการได้อ่านหนังสืออารียาเมตตายาเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่จริงเสมอไป ถ้าพวกคุณฟังแล้วมันดูสมเหตุสมผล ซึ่งมันก็ดีต่อแก่คุณผู้ฟังหรือพวกคุณเสมอ ถ้าใครฟังแล้วมันไม่ได้สมเหตุสมผล หรือว่ามันเป็นแค่เพ้อเจ้อมั่วเฉยๆ คิดซิว่าฟังเพื่อความสนุกสนานเล่นๆ แค่นั้นก็พอครับ